สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการ เปิดแพ็คสุดเกลือของผม <laughs> และพอคราวนี้เก็บทองมา1,900ทองมาเปิดแพ็คพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะเลยเนี่ย เขามี Fans'Choice เหรอ English Legend ลีกงานผิด <laughs> มีพี่กุล ฟานได กองเต้นี่ตัวนี้ผมอยากได้มากเลยซอนฮึงมิน อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวนะฮะ ก็คือชอบแกแหละ แกเป็นนักเตะเอเชียด้วยก็เลยอยากได้ เก่งนะ ไม่รู้จะเปิดได้หรือเปล่า แต่ผมว่าคุ้มนะแพ็คนี้ เขาบอกเปิดไม่จำกัดด้วยนี่ แล้วมันก็มีแต่ตัวค่อนข้าง เก่งๆเอาไปปั้นก็ได้ อันนี้แพ็คนี้เขาก็ว่าคุ้มนะเนี่ยของฝรั่งเศส แต่ลีกฝรั่งเศสผมไม่ เอ็มบัปเป้ เห็นได้ยินว่าตัวนี้ก็โหดครับผู้รักษาประตูคนนี้ เดี๋ยวต้องลองไปดูฟอร์มเขาก่อน ตัวนี้ อ๋อดาวรุ่งเยอะด้วยนี่นา ใช่ น่าสนใจเหมือนกันนะแพ็คของ ฝรั่งเศส เดี๋ยวเรามาเปิดพรีเมียร์ลีกกันเลยดีกว่าสัก3แพ็ค ตามล่าหาซอน ไป แพ็คแรก ไปครับ อังกฤษอยู่แล้ว โอ้โห แบเลโน โอ้ my god ก็ได้อยู่ ทีมผมประตูก็ไม่ค่อยเทพไง นะ อีกใบ อีกใบ ถ้ามัน ไม่ซ้ำก็ดีไปเนาะ แต่ฟานไดผมก็มีแล้วนะ อยากได้ซอนนะ ซอนฮึงมิน กุลแน่ๆ เสื้อแบบนี้ กุลก็โหด ก็ได้อยู่ แต่กองหน้าผมก็ล้นทีมแล้ว กองหน้าเยอะเหลือเกิน ต่อกันอีก ซอน อยากได้ซอน ต้องมาแล้วแหละ จังหวะนี้ครับ โอ้ ฟานไดใช่ไหมเนี่ย ใช่จริงๆด้วย แต่ผมก็ได้ตัวท็อปของแพ็คอยู่นะ ทั้งกุลทั้งฟานได คือมันได้ตัวเก่งก็ดีหรอก แต่มัน ไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้ <laughs> กำเบอร์เดี๋ยวจะลองเปิด ไปเลย500ที่เขาแจกมาเมื่อกี้ดีกว่า เปิดอันนี้อีกหนึ่ง แล้วผมจะเปิดฝรั่งเศสให้อีกหนึ่ง ไป ตามล่าหาซอน ตีซอนของผม ได้ไหม ได้ ผู้ใดวะ อ๋อ <laughs> อ๋อคิดชื่อก่อนเดี๋ยวต้องรอชื่อแก ไรใช่ไหมไรใช่จริงๆด้วย ดิแคนไลท์เหรอชื่อแกเนี่ย นะครับของเวสต์แฮม กลางรับก็มาลองเผื่อได้เป็นตัวแรกเอ็มบัปเป้มานี่ฮาเลยนะเนี่ย ไปครับของฝรั่งเศส ใส่เสื้อไหน What นะฮะ <laughs> นะฮะ จุดจุดจุด ขอดูหน่อยไม่รู้จักไง แหมอุตส่าห์แบบเปิดแพ็คแรกกันเอ็มบัปเป้อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ไม่ได้เกลือหรอกผมได้ทั้งกุลทั้งฟานไดแต่อยากได้ซอนไงความหมาย อยากได้ซอนก็ได้ไปกุลฟานไดเลโน่แล้วก็ ดิแคนไร นะครับผม เดี๋ยวอันนี้คิดดูก่อนจำลองมาเปิดดีเปล่าแต่ดาวรุ่งมันเยอะนะน่าสนใจเหมือนกันแพ็คนี้ ครับยังไงก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ไปแล้วครับบ๊ายบาย